COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบเอ็ดกล่าวว่าแต่เดี๋ยวนี้ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นปรากฏนอกเหนือธรรมบัญญัติความชอบธรรมดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากหมวดธรรมบัญญัติและผู้ผู้เผยวจนะคือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งปรากฏโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อโดยไม่ทรงถือว่าเขาแตกต่างกันเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้วพระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูคริสต์ไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ความเชื่อจึงได้ผลทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยและทรงยกบาปที่ได้รับทำไปแล้วนั้นและเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันว่าพระองค์เป็นผู้ชอบธรรมและทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรมาอวดไม่มีทางทำได้เลยจะเอาการทำตามธรรมบัญญัติหรือจะเอาการประพฤติหรือก็ไม่ได้แต่ต้องเอาหลักเกณฑ์ของความเชื่อเพราะเราเห็นว่าคนหนึ่งคนใดจะถูกชำระให้ชอบธรรมได้ก็โดยอาศัยความเชื่อนอกเหนือการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าของยิวพวกเดียวเท่านั้นหรือพระองค์ไม่ทรงเป็นพระเจ้าของพวกต่างชาติด้วยหรือถูกแล้วพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกต่างชาติด้วยเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวและพระองค์ทรงทำให้คนที่เข้าสุนัตเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อและให้คนที่ไม่เข้าสุนัตเป็นคนชอบธรรมก็ทางความเชื่อเหมือนกันถ้าเช่นนั้นเราลบล้างธรรมบัญญัติด้วยความเชื่อหรือเปล่าเลยเรายังชูธรรมบัญญัติขึ้นอีกให้เรามาสำรวจพระธรรมตอนนี้ด้วยกันนะคะจากพระธรรมโรมในบทก่อนหน้านี้ได้วางรากฐานความเข้าใจเกี่ยวกับความบาปของมนุษย์และผลแห่งความบาปคือพระพิโรธของพระเจ้าซึ่งเปรียบเสมือนข่าวร้ายที่มีมาถึงมนุษยชาติเหมือนเป็นความสิ้นหวังที่มนุษย์ทุกคนที่เป็นคนบาปจะต้องได้รับการพิพากษาแต่ในโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนี้โดยเฉพาะในตอนที่ยี่สิบเอ็ดที่เริ่มต้นด้วยคำว่าแต่เดี๋ยวนี้เป็นคำตั้งต้นของการประกาศข่าวดีหรือการให้ความหวังจากบันทึกของอาจารย์เปาโลในพระธรรมตอนนี้ซึ่งนำมาสู่การช่วยเหลือโดยพระธรรมตอนนี้ได้วางรากฐานที่สำคัญเกี่ยวกับความเข้าใจ ในเรื่องหลักๆคือเรื่องความชอบธรรมของพระเจ้า เรื่องความบาปของมนุษย์ เรื่องความรอดจากการไถ่โดยพระเยซูคริสต์ เรื่องความรอดโดยผ่านทางความเชื่อไม่ใช่โดยการกระทำตามธรรมบัญญัติ ซึ่งถือว่าเป็นหลักศาสนศาสตร์ที่สำคัญ แต่หากเราจะทบทวนข้อสังเกตจากพระคัมภีร์ตอนนี้ จะพอสรุปประเด็นได้ดังนี้ ข้อแรกนะคะ ก็คือการกระทำตามธรรมบัญญัติหรือการกระทำดีไม่สามารถช่วยให้เราแต่ละคนรอดพ้นจากการถูกพิพากษา เนื่องจากความบาปของตัวเราได้ แต่ธรรมบัญญัติทำให้เราเห็นความบาปอย่างชัดเจน ประการที่สองคือมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป และเราไม่สามารถทำสิ่งใดแลกกับความรอดมาได้ เราไม่มีทางเป็นผู้ที่ชอบธรรม ผ่านการกระทำดีหรือทางธรรมบัญญัติได้ ตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลย นะคะ ประการที่สามคือทางเดียวที่เราจะได้รับความรอดและก็พ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าได้ คือการที่เรารับเอาความชอบธรรมของพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ที่มาตายไถ่บาปเราที่ไม้กางเขน ซึ่งเป็นความรอดเป็นพระคุณที่มีพร้อมสำหรับคนทุกคนนะคะ ประการที่สี่คือเราไม่สามารถที่จะโอ้อวดในการกระทำหรือความดีของตัวเราเองได้ เพราะว่าความชอบธรรมและความรอดนั้นเป็นสิ่งที่เราได้มาเปล่าๆผ่านความเชื่อในพระเยซูคริสต์ สิ่งที่จะนำไปปฏิบัติคือประการแรก ให้เราตระหนักว่าเราเป็นคนบาปและก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ในแต่ละวันให้เราตื่นขึ้นมาหรือก่อนที่เราจะนอนให้เราทบทวนชีวิตของเรา และเราพึ่งพาพระคุณพระเจ้าในการสารภาพบาปกลับใจใหม่ทุกๆวัน เพื่อเราจะรับการเปลี่ยนแปลงจากภายใน มีความสัมพันธ์ที่ลงลึกกับพระเจ้า ไม่ให้บาปมาเกาะติดชีวิตของเรา ไม่พึ่งพาการทำความดีของเราเอง และไม่โอ้อวดว่าเราดีกว่าผู้อื่น หรือเราสมควรได้รับพระคุณของพระเจ้ามากกว่าผู้อื่น สิ่งที่สองคือ ให้เรารับความชอบธรรมของพระเจ้า โดยตระหนักว่าเรารับพระคุณของพระเจ้ามาเปล่าๆ ไม่ใช่ความดีของเราเอง ไม่ใช่เพราะเราอ่านพระคัมภีร์มากกว่าใคร เฝ้าเดี่ยวมากกว่าใคร รับใช้พระเจ้ามากกว่าใคร เราไม่สามารถโอ้อวดใดๆ ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่ติดตามพระเจ้าด้วยความสำนึกและดื่มด่ำในพระคุณความรักของพระเจ้า ผ่านการตายของพระเยซูคริสต์เพื่อไถ่เราแต่ละคน ประการสุดท้ายคือประกาศความชอบธรรมของพระเจ้าไปถึงคนทุกคน ให้คนมากมายบนโลกนี้ที่หลงผิด คิดว่าเขาเลวร้ายไม่ดีพอที่จะรับพระคุณ หรือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วไม่ต้องการพระคุณของพระเจ้า ให้มีความเข้าใจในข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่มีมาถึงเราทุกคน ให้เรามาอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เป็นคนบาป ข้าพระองค์ทำบาปต่อพระองค์ในทุกวัน ข้าพระองค์ไม่สามารถพึ่งพากำลังของตนเองในการเป็นคนชอบธรรมได้ ขอพระองค์ทรงยกโทษบาปแก่ข้าพระองค์ โดยพระคุณความรักของพระองค์ที่ไถ่ข้าพระองค์ให้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ มิใช่โดยการกระทำดีใดๆของข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์รักผู้อื่นอย่างที่พระองค์ทรงรัก ให้ข้าพระองค์ให้พระให้อภัยผู้อื่นอย่างที่พระองค์ทรงให้อภัย ให้เราอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน ดังที่พระเจ้าทรงอดกลั้นพระทัยต่อความบาปของเรา ให้ข้าพระองค์ดื่มด่ำในความรักและพระเมตตาของพระองค์ จนไม่เปรียบเทียบหรือโอ้อวดตนเองกับใคร แต่ให้ข้าพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐและพระคุณความรักของพระองค์ ไปถึงทุกคนที่ต้องการความรอดด้วยใจที่ร้อนรน ข้าพระองค์ขอฝากไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ